กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ามาหับส้มซองน้องคำพี่น้องเอ้ย
เอามาดูอ้นกับคู่กะทินะ
จีนเพิ่นได้เท่ามาป้าทุเท่า ยังอ่อนเนาะแม่ เพิ่นสิลาบ เท่าอ่อนๆพี่น้องเอ้ยเท่างามงาม
อุ้ยหนาวหนาวหนาว
ป้า
หากระโตกหายังมาใส่ในร้อยสิบบาท
เพิ่นหนาว
พี่น้อง
เอ้ยจืนหนาวแฮง บ่หนาวแฮงสิไปซ้ายเที่ยวแต่โลกเอาเท้าจนค่ำแล้วยังบ่ได้ขึ้นมา
คำพี่น้องเอ้ย บ่อยากเว่าหลายดอกพี่น้อง
<laughs>
เอาให้เจ๊สายแดด
บ่เจ๊ชาย
เจ๊สาย
อ่ะ
หากเมื่อให้บ้านหลังสีเขียวแน่
โอ้
แม่นอกโพสีเอาแน่
ป้า
แม่หน้าแก้มบุ้มแน่
<laughs> มีจืนหนาวพี่น้อง
แม่จื้อหนาวสุดท้าย สุดท้าย เท่ากับบ่อยากงามปานใดดอกพี่น้องเอ้ย
อันงามเด้ให้หมู่ไปเบิด
มันข้าวกับปานนี้มันเลยมัน
โอ้
สบายดีพี่น้อง ก็ไปทางหนาวกระโดดกระเดีย
หนาวแล้วสินเปียกหมดเลยเนาะบ่ไปถ่ายใหญ่
ล้างเท้าแล้วจังสิไป
<laughs> พี่น้องเสียงว่าสิสั่นๆพี่น้องเอ้ย
แม่ใหญ่จื้นบ่ล้างกับจักไผสิล้าง
<laughs> เอาถึงแม่ใหญ่จื้นหรือว่าตัวนั้นน่ะต้องเป๊ะแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้ว ไผสิล้างซะนะ
<laughs> ไอ้พ่อใหญ่
ผู้สี
ตายพี่น้องได้จังหวะจังสั่นนะพี่น้องเนาะ
ผู้ล้าง
คนข้างๆเขาน่ะบ่ได้แม่นว่าสิมาซีได้อพี่น้องไอ้เด้นี่นะคนข้างๆเขาก็ได้ นางนาดพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นก็มาเฮ็ดซอยคือกันเนาะ
ซอยกระสร้าง เห็ดซอยเหนือเพิ่นเป็นแม่นมันสิหนาว
<laughs> น้องน้ำใหญ่อยู่ใหญ่จะไปอัน น้ำบ่ได้บกบ่
บ่ใหญ่ปานใดดอกมันหักหนาว
<laughs> ซาซีเป็นอะไรซาซีเห็นแม่อยู่บ่ครับ
เซาซีก็หาแม่
<laughs>
แม่ก็ห้องหาเซาซีแท้
โอ้ยเนาะเฮาแบบไปแล้วเที่ยงลังเทิงเด้อว่ะ ไปแบบเพิ่นบ่เห็นแม่เพิ่น
ตามลูกคนที่จักน้องเขา
แก้มเพิ่นน่ะไปโดนอันน่ะไม้ขีดเพิ่นพาขี้ซี่ยายน่ะ
เอ้ย
ไปอยู่ไปเศร้าฮักก็มาทางขี้ซี่นี่ก็ไป อันทางหญ้านะฮะ แล้วก็ลงไปเอาเท่าแม่ยายเจือนนะ มีผักแพรวมีมะเขือเนาะมะแข้งแม่น้องอะเนยยังไปเก็บ
อันนี้เนี่ย
เหยื่อนี่ เมนูเหยื่อแล้วก็หอยเซอรี่ หอยเซอรี่พี่น้อง น้องตาลเอามาจะเพิ่นเอามาติใส่ อากาศยามค่ำๆมื้อนี้คือสิลมยามกลางคืนเด้อเพราะว่ายามมื้อนี้พออยู่อยู่ พอลมบ่แรงปานใด เทานะ โอ้ยังสั่นๆหนึ่งเนาะเทาเกิดใหม่เลยนี่ มาพี่น้อง เทา เทางามๆเลยมีไอติมเป็นหามา
กันเมื่อแซ่บๆก็บ่เอานะมาให้ปลาบุ้งแหน่
มีจื้อเพิ่นก็ล้างเท้า มาทางนี้ก็น้องนัดเพิ่นก็ เฮ็ดซอยแม่จื้นยามมื้อแลง
ต้มแล้วบ่ห้อยนะ ต้มแล้วนะ
ต้มแล้วแล้ว เฮานึ่งข้าวอัน
คือว่าให้แม่ยายจื้อต้มเองห้อยก็ได้
นี้เมนูมันเนาะ อันนี้หอย นี่ไง นี่มะแข้งหรือว่ามะเขือพวง หอมน้องนัดซอยหอมอันหอมหัวสิงไข่
ถั่วลงกันเลย
โอ้มักถั่วบ่อันนี้ก็หอมผักคือกัน
หอมกินไข่หมักถั่วลงไป
แม่น
ผักหอมปี
หอมเปต่อบัดนี้ อากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ยมืดเลยยามค่ำๆเฮาก็สิได้กินลาบเทามื้อแลงนี่แหละแม่ยายจืดไปเอา <laughs> แม่ยายจืดไปเอาเทาพี่น้องมื้อนั้นก็ได้กับอัน เอาให้แม่นางแก้มบุ๋มนำเนาะ แบ่งกันกินนั่นแหละเทา สลายน้ำจืด
ป่วยมันจะสูงเขาต้ม
พี่น้องอันนี้อันเพิ่นต้มเทาอันพี่น้องขาเสื้อแม่นบ่ต้องกินดิบมันเลย
เขาบริกินดิบเขาบริกินดิบคือ บางคนเขาบริลวกได้
บางคนอาจสิบ่ลวกเนาะบางคนเขาเจ้า อาจสิกินได้หลายอย่างพี่น้องเอ้ยคือว่า เทาซุเพิ่นก็กินดิบแบบคุยกับหน่อไม้เนาะบางคนเนาะอันนี้เฮาบ่
กินเขาต้องต้ม
กิน เฮาต้มแบบสีเลยต้มให้สีมันตายเฮาจึงสิเอามาเฮ็ดลวกกล้องน้องคำมาจากสีให้มันแก่บ่พี่น้อง สีมันยังอยากเขียวอยู่ นี่น้ำซุปอันนี้ต้นหอมเฮาสิมา เนาะ
เทศบะพริกไปลูก
เมนูของเฮาพี่น้อง
หั่นพริกใส่อยู่ได้
หั่นใส่เลย
อันพริกคู่อันใส่ซองหน่อย้แล้วยังจืดเลยอยู่
โอ น้องแนทเพิ่นหั่นลูกโดดใส่น้ำพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องอะเนยเห็ดพี่น้องเอ้ย เพิ่นปรุงเรียบร้อยแล้วน้องคำ
แสบบ่แสบมากกว่าซีมันก็
ยังหั่นพี่น้องเอ้ยบ่ทันซ้ำเพิ่นพาเอาในพอแม่ใหญ่จื้นกันหนาวเพิ่นก็สิพากินมันค่ำ
ถ้ายาแม่เจือนชนุ่มบาด
แม่น
อันนี้แม่น้องอันนี้จะใส่มาห้อยก่อนเด้อ
แม่น อันนี้คือหมักหอยเนาะ
หอมยังบ่ใส่มันสิยังห่อนอยู่
หอยเซรี่แม่น
เดี๋ยวหอมใส่พวมห่อนมันสิบ่หอม
โอ
กระปูน้อยเอามาใส่หยัง
้ เอาเวียนให้น้องอันเนย <laughs> กิน
ยำกั้วบ่เจอป๊าดโธ่
<laughs>
แต่ว่าตอนยังแล้วเนาะยังบ่ใส่
แต่กินเถอะเด้อพี่น้องมาเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ถือเอาลง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อซีมือแม่น้องอันเนยกับน้องนัด
แม่น
น้องแห้งเอาลง
สี่แม่ครัวซับปะจ๊ะ
แห้งลง
ลูกโดด
อันนี้หลายอย่างพี่น้องเอ้ย
ผัก
ว่าจะพอสีไข่เนาะรวมนี่
แม่น
คำพิเศษปรุง ข้าวคั่วยังไม่ใส่ข้าวคั่วก่อนจะใส่หอมลงอายยังห่อนอยู่แบบต้มจนลืมว่าจะสั่งใดนี่
กล้องหั่นน่ะมันเป็นสีเขียวซื่อๆพี่น้องเอ้ยตัวจริงน่ะบ่แม่นสีนี้เด้อมันเป็นสีตายจนแก่ๆแล้วนะสีนั่นก็นะ
เขาคั่วตามเถอะ
ใส่น้ำลายไปบ่เฮ้ย
ต้ม
ได้เลย ขวบเลยลายกันแบบ
<laughs>
<laughs> พี่น้องเอ้ยแซ่บๆพี่น้องเอ้ยมากินนำกันเด้อพี่น้อง กินนำกันเด้อแม่สลัดน้ำจืดแซ่บ
สลายน้ำจืด
คนไปเอาลายเจ้าได้ไม่ใหญ่จืดมา
ๆบ่
หาหกเจ้าผู้มันเจอเพิ่นมาค่ำ
โอ้ อันละสาวเด้เจทรายกับแม่น้องโพซีแล้วกันนั่นแม่น้องแก้มบุ๋มนำ
แม่น นี่เขาขัวกันใส่กัน
แม่ใส่กระขัวใหม่ๆหอมๆ
ตามขกเปียกพี่น้องเอ้ยมันก็เลยเป็นเกาะนี่จังหน่อย
แม่น
ยาง มันเบิดเลยเขาขัวเนาะ
โอ้ยหอมนะเอ้ยหอมกับขัวเด้
ใส่เบิดเลย ขกเปียกแล้วมันตำตะเลิดตลาด รุ่นแห้งก็เลยปรุงเป็นก้อน
แม่น
พริกอันเติมจังหน่อยก่อน
เติมเลย
บ่อยากเผ็ดจืดลืดอยู่
อืม
จางๆเนี่ย
จางบ่เกลือ
แม่นเอาใส่เอาเกลือใส่
น้ำปลาใส่ไปแล้วเอาเกลือลง
เอาเกลือใส่บัดนี้
ปรุง
อืม
กระดูกเขียดเด้อกระดูกขาเขียดบ่แม่นขากบ
หอมเลย เขียดขนาด
แม่นบ่แม่นใส่กบนำบ่
บ่เขียดเฮ้ย
บ่แล้ว เขียดจนเบิดในกระถาง
เพราะว่าเฮาบ่กินกบพี่น้องเอ้ย
แม่น
ขี้ละแต่บ่กินแต่กบ
บ่น้องคำน่ะกินเบิดเลย
หอมเนาะอันนี้จะลง
บ่ได้แม่นว่ารังเกียจอิหยังดอกแบบว่าเฮาบ่ได้กินมาแต่ใดแล้วเฮาก็บ่กิน
เพิ่นบ่มักแม่นเพิ่นบ่เคยกินแต่ว่าบ่เคยกินแล้วก็แต่อย่างน้อยก็กินอยู่เนาะ
ขนาดตัวใหญ่เฮายังย้านนั่นโตกบ
<laughs> เว้าได้ก็
เอาแต่พักตกมาบาทนี้แล้วนะ
คือว่าแล้วบ่ได้ไปขุดกับเพิ่นแต่เฮิงแล้วแต่อย่างน้อยเคยไปนำกันอยู่
ไปขุดก็บ่กล้าจกแล้วคันตัวใหญ่
แม่น
น้ำบ่ลาดนั่นห้อยพอดีสั่น
พอดีแหละ
อืมๆพอดีสด
เบิ่งสิเคาะกับขัวลงก่อนหอมเด้
ป๊าดเถอะ
เสียดาย
น่ากินจังเลยพี่น้องเอ้ยหัวผักหอมใส่น้ำกันน้ำหอมแซ่บ
ครอบครัวใหญ่ปะลุงเอ้ยกินนำกันหลายคน
ๆแม่น
เดี๋ยวมา
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย เฮาสิมาเบิ่งแต่นี่ก็เฮาต้มอิหยังไว้ในนี่นะ
ยังมาต้มมักถั่วพี่น้องพี่น้อง้
โอ ต้มมักถั่วให้น้ำปะนะของพี่น้องเอ้ยก็สิบ่เห็นหุงปานใดดอกเนาะเพราะ ควันมันแห้ง
ว่าจะพายบอซ้อนไปไหมสู
พอดีเดือดเลยส่ำนี้นะ พอน้องอเนยเด้ไปทางใดเลย เต็งยะในเต็งไปมันมืด
เนอะฮะ
ไปซุ่มบ่ลอย โอ้น้องอันนะน้องบอยมาบอกว่า สิแบ่งให้ละบ่าวเฮาเนาะอันนี้กะ แบ่งให้ละบ่าวเพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นจับเฮ้ย
มันแซ่บน้องนัด จับท้อง จะมาแซ่บปลาหลอกกะลิอะไรพี่น้อง
อือหือเพิ่นอยู่
เอาไปทอซ้อนแบ่งให้ไปทอซ้อนก่อน
เฮาก็แม่นเฮาก็ให้เพิ่นกินพร้อมกันเลยเฮาบ่ให้เพิ่นกินลาวกลางกินพร้อมกันเลยพี่น้องเอ้ย
อันนี้ร้อยบทยางนะฮะนะ
แม่น
อุ้ยน่าจะสากกะยา
อยู่ผู้เดียวเพิ่น
อยู่ผู้เดียวเพิ่นแฟนเพิ่นก็เสียชีวิตแล้วเนาะเพิ่นก็
ให้น้องเนยซีมาเด้อปลาลุงจ๋า
แม่น
ทำบ่ซีมทำบ่ฮู้ว่าจางหรือเค็มเนาะ
เป็นอะไร ฮะ ผ่านอยู่บ่เฮ้ย
มันน้องเนยเห็ดต้องผ่านปะลุง
เออสุดยอด <laughs> สุดยอดจ้า
ยกโป้ขึ้นมาเนยเลย กินมาได้ก็เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมตลอดเลยว่าซั่น
เตรียมผ้าขาวก่อน
มามามา แต่งออกมากินเลยอ่ะเอาไปไว้น่ากินจังเลยพี่น้องนี่
อันนี้ก็อ้าวแล้วใหญ่แล้วเนาะ
ปลาเถอะน่ากินจังเลยมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินนำกันเด้อ
มันเอาเนยกินอันนี้ก่อน
แซ่บๆแม่
ย่าพญาจอยกินได้เนาะ
พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรสิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง
พี่น้องอันนี้เห็ดยังอ่ะนะพี่น้อง
ปิ้งหัวเป็ดให้พญาจอยเนาะเป็ดแต่เมื่อวานนี่แล้วแมน
โอ้เหลือกินเมื่อวานนี่แม่นแม่น
โอ้พากันกินเป็ดบ่วัน
โอ้ยกินเป็ดนะจ๊ะ
ลอยกินเป็ดน่ะน้องนัดบ่อยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เฮาก็สิไปก่อนพี่น้องเพิ่นก็ตักไปกินแล้วเนาะ
มาแต่งย่อขึ้นเทิงเลย
ปะ
ใส่ซ้ำมาเลยเลย
แม่นจังแซ่บ
แต่กระซ้ำไปเริ่มจังมาย่อกันยากตากอีกไปแล้วว่ากิน
อ่ะ